สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ มาตามนัดนะครับ ผมมาที่อำเภอนะครับ ในตัวอำเภอโนนสังนะครับ วันนี้ นะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ วันนี้มาหา นะครับเซียนนกนะครับ ทาง อำเภอโนนสังนะครับ ท่านก็ พอมีนกอยู่ครับ ผมได้นั่งคุยกันสักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับ ผม อากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับวันนี้นะครับ แต่ว่าคุณพ่อหมานนะครับ วันนี้นะจะหมานยังไง เดี๋ยวเราไป อสอบถามนะครับ ท่านดูนะครับ ผมนี่นะครับ ท่านนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ผมนี่นะครับเอาสวัสดีครับคุณพ่อครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอ้คุณพ่อชื่ออะไรนะพ่อ
เอกพงศ์ครับ
เอาเอาเอาเป็นชื่อเล่นนะเป็น
เออชื่อเล่นพ่อเอก
พ่อเอกนะครับอ่า
ครับผม
จะได้แบบสนิทกันคุ้นเคย
อ่า ครับ
นะครับ ผมโอ้ คือ เราก็รู้จักกันสักประมาณสัก เดือนแล้วยังพ่อน่าจะประมาณนี้ไหมหรือว่าประมาณนี้แล้วเนาะเพราะว่าพ่อโทรหาผมอยู่
ครับประมาณประมาณ ครับครับครับ ครับครับ
นะครับเรื่อยๆนะครับ ก็เลยวันนี้ก็ได้ มีโอกาสเพราะว่าเห็นผมมาโนนสังสองสามวันแล้วใช่ไหมพ่อ
ครับครับ
อ่า วันนี้ยังไงวันนี้ไม่ได้ไปทำงานเลยครับวันนี้
ครับวันนี้วันพระ
อ๋อวันพักก็เลยไม่ได้ทำอ๋อจริงๆแล้วคุณคุณพ่อเอกนี่เป็นคนที่พูดง่ายว่าเป็นช่างช่างที่แบบทำบ้านเนาะพ่อเนาะ
ครับ ไม่ได้ทำ ครับ
มีวันนี้ที่หยุดนะครับก็เลยได้โอกาสนะครับ
ครับครับครับ
ผมมาวนเวียนอยู่แถวนี้สามวันแล้วครับพี่น้องครับ อาจจะย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็เลย
ครับครับ
มาแวะนะครับ เห็นว่าหมานเลยพ่อเห็นว่าหมานเลยครับ เมื่อกี้นี่
ครับครับได้ครับได้ได้
โอ้โหต่อแถวไหนพ่อ
เนี่ยแถวบ้านเนี่ยติดติดบ้านเนี่ย
ติดติดบ้านตรงนี้โอ้เนี่ยครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ
ครับผม
ผม นี่แหละนะครับไหนนะพ่อต้นไหนพ่อได้อยู่ต้นไหนครับ
ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้เนี่ยสูงสูงนี่ต้นกระถินเนี่ย
ครับครับครับกฐิน
โอ้ครับครับ เนี่ยครับพี่น้องครับนกของคุณพ่อนะครับ เป็นนก
เจ้าแซมเจ้าแซม
เจ้าแซมนะครับ พี่น้องครับดูครับขึ้นราวไว้เลยนะครับ ผมขึ้นเชือกไว้เลยนู่นครับ อยู่บนนู่นนะครับ เรียก อยู่นะครับ อ่า
ตัวนี้มันอยู่กัน
เนี่ยครับ อันนี้ก็ ไม่รู้ว่ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดูนกนะพ่อเนาะ
ครับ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 
ครับผมเดี๋ยวค่อยดูนะครับเฉลยก็ไหนล่ะพ่อเฉลยมันนะ
มาครับ
โอ้อยู่ในกรงเลยนะครับ
ครับ
นี่นะครับ นะเป็นเสียงอะไรนะพ่อลืมแล้วเมื่อกี้นี่เสียง
เสียงใหญ่
ฮะ
เสียงกลางไปหาใหญ่อาจารย์
เสียงกลางไปหาใหญ่ครับ
ครับ
โอ้โหหากินง่ายมากครับ ผมแถวบ้านนี่แหละ นะครับ นกมันมานะครับ
เริ่ม
นกเริ่มขันแล้วใช่ไหมครับพ่อ
ครับ ครับ
ดูครับจริง ๆ แล้วนี่เฉลยมันต้องเยอะกว่านี้นะพ่อเนาะแต่ว่าช่วงเมื่อกี้ก็คือมันต่อยากใช่ไหมครับ
ครับ ยาก
ครับเนี่ยเพิ่งมีเฉลยตัวแรกนะครับ เข้ามาใน ในค่ายแล้วนะครับ ผม ในละพ่อพะเนียดเป็น
นี่ครับเนี่ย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 
เออ
ที่นี่สาม
ยังขนเหลือไหมพ่อขนยังติดพะเนียดไหม
ยังคนยังติดเลย
เอาเดี๋ยวให้เรามาดูเดี๋ยวพ่อพะเนียดนะพะเนียดหมานพะเนียดหมาน
อันนี้หวานอันนี้หวาน
ครับ ผมอ่าถ้าได้นกก็ต้องมีขนโอ้โหครับนี่ครับ
ครับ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 
อ่า
คนยังติดเลยครับ
ไม่ใช่ดอกไฟนะพ่อเนาะ
อ๋อไม่ใช่
อ่าขนนกจริงๆครับนี่โอ
เออคนยังติดเลยครับ
้
ยังติดอยู่เลย
นี่แหละนะครับนี่แหละนี่แหละ
ครับ
สุดๆพรางแค่นี้พ่อไม่ได้อยู่ไกลพ่อก็นั่งลุ้นตรงนี้ใช่ไหมครับ
นั่งอยู่นี่แหละนอนเล่นอยู่นี่แหละ
โอ้ ครับผมครับผม
ครับ
นะครับอันนี้เป็นพระเนียดอ่า ใช้ไม้เศร้าเนาะพ่อเนาะ
ครับไม่สาวครับไม่สาว
โอ้นี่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 ครับ
ไม่สาว
ไม้เศร้าแบบเพื่อเราใช้ทั่วไปนะครับเดี๋ยวค่อยดูครับพี่น้องครับ
ครับครับ ครับ
เอาล่ะวันนี้นะครับมาแล้วก็ น่าจะ มีสูตรไหมพ่อทีเนี้ยเนาะถ้าพ่อได้ดูคลิปผมเรื่อยๆนี่ก็น่าจะ อ่าเห็นว่าผมทำคลิปเกี่ยวกับความรู้นี่ อ่าผมอยากจะถามพ่อก็คือเรื่องเกี่ยวกับเอาง่ายๆว่าเอาประสบการณ์แล้วกันพ่อที่จะเล่าวันเนี้ยเรื่องสูตรดูนกนะก็คือ คุณพ่อก็น่าจะได้ชมของผมหมดแล้วล่ะนะครับแต่ว่าประสบการณ์เอาประสบการณ์ของพ่อเลยทีเนี้ย
พ่อนะ ครับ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  เอาเอาอย่างนี้นะพ่อแบบ ที่ว่าหนึ่งประสบการณ์ว่าหลายแต่ว่า นก นกเก่งหรือว่าเก่งนี่พ่อว่า มันเก่งตอนไปต่อ ครับ
นกเก่งตอนไปต่อ
ครับ นกเก่งอยู่บ้านก็หลายครับบางตัวนี่สิเก่งเก่งอยู่บ้านออกป่าสิบ่ขันเลย
อ๋อ
ครับมี
อ๋ออันนี้คือ
บางตัวบางบางตัว อยู่บ้านบ่ขันออกป่าขัน ครับ
อ๋อพ่อดูตรงนี้
ครับ
นี่คือประสบการณ์
ครับ
พ่อกำลังจะสื่อถึงว่าก็คือนกที่ เก่งนี่ก็คืออยู่บ้านบางทีก็เก่งบ้าน
ครับครับ
ไปป่าก็ไม่เก่ง
ครับครับ
บางตัวไม่เก่งบ้านก็คือไม่ขันไม่อะไรเลยแต่ออกป่านี้
ไม่ขันเลย
เก่ง
ครับ
อืมครับอันนี้คือประสบการณ์
ครับ
ครับแล้วมีอีกไหมพ่อที่เป็นแบบ
แล้วพ่อก็บ่ใครเน้นเรื่องนี่หรอก หนึ่ง เพิ่นว่านกนกเลี้ยวตันนกอ่างเป็นนกมงคล พ่อก็บ่ได้คิดว่าจั่งซั้น
ครับ
ประสบการณ์พ่อก็บ่หลาย บอกง่ายๆโลดคือคือคือว่าตัวใดมัน
อืม ครับ
ออกป่าปั๊บมันขันมันมันสู้นกเออนั่นล่ะพ่อว่ามันเก่งแหละนกอ่ะ
อืมก็คือพูดง่ายๆสรุปก็คือ
ครับ
ดูที่หน้างาน
ครับ
ดูหน้างานอย่างเดียวเลย
ครับเบิ่งเบิ่งหน้างานอย่างเดียวเลยพ่อ
ครับ ก็คือสรุปแล้วลายก็ไม่ได้ค่อยดูเหมือนเหมือนเหมือนกันใช่ไหมพ่อ
ครับ บ่ครับ
โอ้อ๋อก็สอบถามนี่คุณพ่อเล่นนกมานานเลยยังพ่อตั้งแต่
พ่อเล่นนกมาแต่กี้พ่อเล่นนกแบบนกเล่นคน นกคู่ใส่คนนกแบบนี้
โอ้ประสบการณ์เล่นนกคูคน
แต่ก่อนเนี่ย ครับ ครับไปภาคใต้พ่อก็ไปนำคือคือมักคือมักด้วยแบบว่าจิตใจมันมักนะอาจารย์
ครับ
เราบานนี้พ่อก็มาเริ่มมาเริ่มเริ่มเริ่มเล่นประมาณ เจ็ดแปดปีเนี่ยครับ เริ่มไปกิ่งเป็นจังมา
อ๋อเริ่มจะจริงจังประมาณเจ็ดแปดปี
ครับ
ย้อนกลับคืนไปแต่ก่อนหน้านั้นก็คือเล่นเล่นนกที่แบบนกที่มันคูคน
เออนั่นแหละครับ
แสดงว่าคุณพ่อมีความชอบเรื่องนกเขาอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่าไม่ได้เล่นแบบจริงจังว่าจะมาต่อมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ นกนกคูคนนี่เป็นนกป่าหรือว่าเป็นนกลูกผสมพ่อ
นกป่าครับ สมัครนกป่าแต่เขาเลี้ยงมาตั้งดน สิบกว่าปีถ้าเล่นถ้าเล่นกับมันนี่มันก็ต้องเล่นกับคน
อื
ครับ
มแสดงว่าพ่อมีประสบการณ์เรื่องนกคูคนแน่นอน
ครับ
เอาเล่าให้ฟังหน่อยพ่อเอาเรื่องนกคูคนเนี่ยมันจะเป็นยังไงพ่อมันถึงจะเริ่มมีอาการแบบคูคนพ่อเป็นยังไงครับ
หนึ่ง หนึ่ง สงกรานต์ของพ่อเนาะ
ครับ
มาปุ๊บเนี่ย พ่อสิเล่นกับมันตลอด
หมายถึงว่าดีดนิ้วล่ออย่างนี้แหละครับ
ครับ ครับแล้วล่อเล่นมาฉีดน้ำเล่น เล่นไป มันมันบ่แม่นสิมันคู่ง่ายๆเลยจ้ะมันต้องแบบที่ว่าหลายๆปี สองปี หรือปีกว่าสองสามปีนี่ ครับ
สองสามปีเนี่ยหมายถึงว่าเราเล่นกับมันนี่ใช่ไหมครับ
ครับ
พยายามเล่นกับมันให้มันคูใส่เราให้ได้นี่ประมาณสองสามปีแล้วแต่ตัวนกใช่ไหมครับ
เล่นมันมัน ครับ ครับแล้วแล้วแต่ตัวนกบางตัวนี่ปีเดียวก็เป็นแล้ว
อ๋อปีเดียวก็ดีดนิ้วใส่ก็คือคูใส่คนแล้ว
ครับ ครับ ได้เลยครับได้เลยครับว่าเฮาเล่นทุกเช้าทุกแลงออกเขาเฮาเล่นเล่นกับมันดีดมือดีดหยังผิวเล่นกับมัน
ครับ
ครับ
ช้าสุดเท่าไหร่พ่อช้าสุด
ถ้าทุนนี่ประมาณสองปี
สองปีนี่ก็คือคูใส่คนแน่นอน
คู่เลยครับ
อืม
เฮายางมาเนี่ยไปจากทำงานมันสิคู่เลย
ครับ
หนึ่งคนเข้าบ้านมันก็ต้องคู่ ครับคู่ใส่เลย
อ่า คือพูดง่ายๆว่าพ่อ ได้ศึกษานกที่เป็นก็คือพูดง่ายๆว่าศึกษานกคูคนมาก่อน
ครับครับครับ
ตอนตัวแรกที่พ่อศึกษานี่มันคูคนไหมครับตอนเอามาแรก
ตอนพ่อไปเอาเขามานี่ ตอนแรกนี่ เขาว่ามันมันมันเริ่มคู่ใส่คนเด้อ
ๆอ๋อนกเริ่มจะคูใส่คน
เออนกนกเริ่มแล้วครับคือคือเฮามาปั๊บนี่ พ่อไปเอาเขามา ประมาณอาทิตย์หนึ่ง พ่อก็มาเล่นกับมันเล่นเล่นมาก็เล่นมาเลยเล่นมาเลยตลอดเลย
ครับ
ครับ หกเจ็ดปีพ่ออยู่กับมันนกตัวนี้
อืมแสดงว่าก็คือพูดง่ายๆว่านกตัวนี้ฝึกนานไหมพ่อกว่าจะคูคนนกที่พ่อตัวแรกเนี่ย
ตัวแรกที่พ่อเอามา ตัวแรกนี่ ตัวตัวมาอยู่น้ำพ่อนี่ สองปีกว่า
โอ้สองปี
ดน ครับ
กว่าจะคูคน
ครับ
แล้วมีทั้งหมดกี่ตัวที่พ่อฝึกแล้วคูคนเนี่ยพ่อ
มีอยู่สามตัว
โอ้สามสามตัวเลยที่ฝึกเนี่ย
ครับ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 สามตัวเลย
โอ้
ตัวตัวตัวสุดท้ายนี่สองปี ตัวแรกนี่ปีกว่า
ครับ
ตัวสองมานี่ก็ปีกว่าตัวที่สามนี่นานที่สุดสองปีกว่า
สองปีค่อยคูคน
ครับ
มีทั้งหมดอยู่สามตัว
ครับ
มันเป็นเสน่ห์ไหมพ่อนกคูคนเป็นเสน่ห์ไหมครับ
โอ้หนึ่งพ่อว่ามันดีดีแบบใดที่ปั๊บ ถ้าคนมาปั๊บนี่เขาจะรู้เลยว่าเขาอยู่ไสกะยาเขาอยู่หลังบ้านนะยามันสิคู่ใส่เลย
อ๋อคล้ายๆว่านกเฝ้าบ้านเป็นนกเฝ้าบ้านนั่นเอง
ครับเขาจะรู้ ครับนกเฝ้าบ้าน ครับครับทุกนั้นต่อไปได้ออกป่าบ่ขัน
อ๋อเดี๋ยวพ่อเอ่อเดี๋ยวผมกำลังจะโยงไปเรื่องเรื่องต่อนี่แหละ
<laughs>
ก็คือเป็นไงว่าเพราะว่ามันมีเสน่ห์คือหนึ่งมันช่วยเราเฝ้าบ้าน
ครับ
ครับก็คือเราจะรู้ด้วยด้วยด้วยตัวเราเองว่าถ้ามีเสียงครูเนี่ยแสดงว่ามีคนมาแล้ว
แม่นแม่น ครับจะมีคนมา
อ่าหรือถ้าเป็น พูดง่ายๆว่าครอบครัวเรามันก็ครูใส่เหมือนเดิมใช่ไหมพ่อ
ครับใส่ครับ ใส่เลยว่าจะคือว่าถ้าเฮาอยู่หลังบ้านบ่มีคนอยู่หน้าบ้าน มันก็คือเฮามันสิมันสิรู้เลยว่าเออ มันบอกเลยว่า มีคนมาครับ เราสิรู้เลย
ครับครับ ก็ผมผมขอถามอีกเรื่องนี้มันอาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ได้หรือมันเป็นนั่นคือพูดง่ายๆว่านกเขาเนี่ยคือพูดง่ายๆว่ามันจะจำจำเจ้าของได้ใช่ไหมพ่อ
ครับครับครับแม่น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 
ถ้าเกิดนกที่มันคูคนแล้วนี่พ่อ สมมติว่าพ่อเดินผ่านนี่มันจำได้ว่าเป็นพ่อนี่มันจะคูไหมหรือว่ามันจำมันชินแล้วก็มันไม่คูอย่างเงี้ย
คู่ครับ คู่คือเขา
คูเหมือนเดิม
คู่เหมือนเดิม
สรุปแล้วก็คือจะเป็นเจ้าของหรือคนแปลกหน้า
ครับ
คูอย่างเดียว
คู่อย่างเดียว
แสดงว่านกพวกนี้ไม่กลัวคนเลย
ครับ
เห็นคนยิ่งคูใส่
แต่ว่าพอออกป่ามันบ่ขัน
อืม อ่าทีนี้เดี๋ยว
ถ้าหนีไกลคน
เอาทีนี้ไปเรื่องการต่อละทีเนี้ยเอาละครับอ่าก็คือหมดแล้วนะเรื่องของการว่านกอ่าคูคนเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ครับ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  ครับ
ทีนี้นะครับสายต่อเนี่ยโดยเฉพาะผมเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบเลยนกที่คูคนผมจะไม่ทำเป็นนกต่อนะถ้าคูคนปุ๊บเนี่ย
ครับ
ถ้าผมพยายามตบกรงแล้วทำทุกอย่างแล้วทำให้มันกลัวผมเนี่ยมันก็ยังคูเนี่ยคือผมพูดง่ายๆว่า ผมตัดสิทธิ์เลยนกตัวนี้ให้อยู่บ้านอย่างเงี้ยนะครับ
เป็นนกเฝ้าบ้านครับ
ไม่ออกต่อทีเนี้ยพ่อเคยออกต่อไหมครับ
ออกไปเที่ยวหนึ่งครับ มันบ่ขันเวลาถ้า เวลาเฮาไปกับเฮาเนี่ยมันขันครับ มันขัน เวลาเฮาหนีจากมันมันสิเงียบเลย ดิ้นนะครับ ดิ้นเลย
อ๋อก็คือถ้าอยู่กับเราเห็นเรานี่ขัน
ขันครับ
เหมือนเรายกมือใส่อย่างเงี้ย
แม่นแม่น
ขัน
ครับ
อยู่ใกล้ขนาดไหนถ้าเห็นคนขันแต่ถ้าเราแบบว่าหลบหรือซ่อนนี่เป็นไงพ่อ
ครับ มันบ่ขันเลยครับ มันดิ้นเลย
โอ
มันจะดิ้นเลย
้
ดิ้นแบบ เอาเป็นเอาตายเลยแหละ มันดิ้นอะ
ดิ้นชนเลยใช่ไหมพ่อ
เออชนพะเนียดอย่างนั้นแหละปังปังอย่างนั้นแหละ
อ๋อแล้วพ่อเกิดถ้าเอ่อพอมันดิ้นเสร็จหนักๆแล้วพ่อเดินเข้าไปเอาไงทีนี้
เงียบ เอาลงมามันก็เงียบ
เพราะว่ามันอาจจะ เจ็บเนื้อเจ็บตัวมันเนาะพ่อเนาะหรือ
มันไม่คุ้นเคยกับพะเนียด ไม่เคยออกป่า
อ๋อ ครับ
อ่า มันไม่เหมือนสายต่อเราเด้
เอ้าถ้าเกิดอย่างนั้นถ้าเกิดเราฝึกไปเรื่อยมันจะมีโอกาสเป็นนกต่อที่ดีไหมพ่อเพราะว่ามัน พูดง่ายๆว่าพ่อเอาออกครั้งเดียวเองอาจจะไปฝึกไปอีกเงี้ย
อันนี้พ่อก็บ่รู้ เพราะว่าพ่อออกเท่านั้นพ่อ คือคือมันดิ้นแล้วก็พ่อเลยพ่อพ่อบ่บ่มัก
ก็พอเลยใช่ไหมครับ อ๋อ ครับ
ออกไปคือ คือให้ขันเลย ครับ เอาขึ้นพะเนียดก็คือให้ขันโลด
อ๋ออันนี้คือประสบการณ์ที่อ่าพ่อเลี้ยงนกคูคนนกเล่นคน
ครับ ครับ
อยากมีอ่าสูตรอ่าคุยง่ายๆว่าอยากแนะนำไหมพ่อว่าเราควรเล่นไหมนกที่แบบคูคนเนี่ยเอาเหมาะที่จะเอาไปทำนกต่อไหม
อันนี้พ่อก็ บ่สนับสนุนเว้ย
อ๋อส่วนคือความคิดของพ่อนะคนเดียว
ครับแม่นแม่นความคิดของพ่อคนเดียว
ครับ
ครับ ว่าคนอื่นเขาอาจสิเล่นได้ แต่ว่าพ่อนี่บ่เอา
อ๋อก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนเหมือนนกต่อเราทั่วไปก็คือไม่อยากให้ไม่อยากให้คูคนใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นไปได้เลยไม่อยากให้คูคนเลย
ครับ ครับ
ให้มันแบบว่าอยู่ธรรมชาติของเขาแบบนี้
อยู่ธรรมชาติของเขาดีกว่า
โอ้ตอนนี้ยังเหลือไหมพ่อนกคูคนนี่
อืมหมดแล้วครับบ่มีแล้วผมบ่เอาไว้แล้ว
ไม่เล่นแล้วตอนนี้
บ่เล่นแล้วครับ <laughs> หยุดแล้ว
หยุดแล้วใช่ไหมพ่อ อืมแล้วไม่คิดจะฝึกเลยพ่อไม่คิดจะฝึก
บอยบ่เลย
ไม่คือไม่คิดจะฝึกให้คูคนแล้ว
ครับ เขาให้มันซื่อๆก็บ่เอาครับ
ตอนเนี้ย
ตอนนี้
แสดงว่าคุณพ่อหลงมนต์เสน่ห์เรื่องการต่อนกแล้วทีนี้
แม่นแล้วครับ
นกต่อแล้วทีนี้
แม่น
เล่นจริงจังมาเจ็ดแปดปี
ครับ คือมันท้าทายดี
อืมครับ
เขาออกไปป่าปุ๊บเขาต้องลุ้นนะครับอาจารย์ลุ้นเออนกที่เข้ากันไม่ได้ช่วงมันที่เข้ากันอาจารย์ก็รู้ไหมว่า
ครับ
มันเขาต้องลุ้นนะลุ้นเต็มที่แล้วนะ
ครับ
อ่าบินไปค้อนนั่นค้อนนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ ส่วนวิธีดูนกนี่ ก็ไม่น่าจะเกินที่ทำผมทำคลิปมาใช่ไหมพ่อคล้ายๆกันใช่ไหมครับ
ครับพ่อพ่อบ่ได้เก่งด้านนั้นปานใด
อ๋อครับผมอ่าแต่ว่าประสบการณ์เรื่องของนกคูคนนี้ อ่าพ่อก็ถือว่าพ่อเป็น คนหนึ่งเหมือนกันที่ที่ในการฝึกเพราะว่าผมไม่เคยฝึกให้นกคูคนสักทีผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็แค่ถาม
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยแต่ถามในใจผมอยากจะให้มันคูคนไหมก็ไม่เหมือนพ่อตอนนี้ใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ
ครับผมอันนี้แหละครับก็คือคลิปแรกนะครับนี่แหละคือประสบการณ์ของท่านนะครับคือเรามาเนี่ย
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ก็คือสูตรนกเนี่ยมันก็ มันก็พอรู้อยู่นะพ่อเนาะมันก็ทุกคนก็พอรู้อยู่แต่ว่าประสบการณ์ของแต่ละคนนี่แหละที่ผมอยากจะมา
ครับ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  ครับครับ ครับ
ถ่ายคลิปอยากจะมานำเสนอให้กับพี่น้องของเราได้รับรู้รับฟังกันว่าประสบการณ์ของแต่ละคนหน้างานของแต่ละคนนี่มันไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับมันแต่แล้วแต่
นกเก่งคือ คือออกทำงานเลยครับ
ครับสูตรอย่างเช่นของพ่อเนี่ยไม่ได้ดูลายก็
<laughs> ครับ
เอาที่แบบว่าขึ้นต้นเลยขนาดว่าอยู่บ้านยังตัดสินไม่ได้นะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ขันดีเรียกดีอยู่บ้านเนี่ย
อา ครับ
ยังตัดสินไม่ได้อีก
ครับ
ต้องขึ้นต้นอย่างเดียว
ครับ
ถึงจะตัดสินได้นี่คือสูตรของพ่อ
ผมเคยแล้วครับนกผมตัวหนึ่งเก่งอยู่บ้าน เก่ง
ครับ
ปี ปี ปีที่แล้วนี่แหละ
ทั้งลงขยับทั้งอะไรใช่ไหมพ่อ
โอ้โฮ อยู่บ้านเนี่ย
ครับพระเอกเลย
ยอดยอดครับ
ไปป่าไปไงพ่อ
ไปป่านี่มิดเลยครับ บ่กัน
<laughs> นึกว่าลืมเอาปากไปด้วย
โอ๊ย ผม เอ๊ กูสิเลี้ยงอยู่บ่วะ
<laughs> เอออาการเงียบพอกลับมาบ้านยังไงพ่อทีนี้
มะ ครับ จัดการเลยล่ะ
ไม่หมายถึงว่ากลับบ้านก็เล่นเหมือนเดิมขันดีเหมือนเดิม
เล่นขันดี ขันมาตั้งปั๊บ เอาเข้ากรงนี่ จวด จวดจวด
จัดเลย
จัดนกซุ่มไม่ขันบ่ได้
ครับ อื
มันคุ้มหมด
มครับ อืมอันนี้ก็น่าจะเป็นอีก อีกหนึ่งอ่าสูตรวิเคราะห์เหมือนกันนะพี่น้องครับผมก็นึกขึ้นได้พอดี นะเพิ่งขึ้นได้ก็ได้เมื่อกี้นี่คือไม่เคยคิดสูตรนี้มาก่อนมันอาจจะพูดง่ายๆว่า นกตัวเนี้ยนะมันพูดง่ายๆว่า มันอาจจะ คุมเฉพาะถิ่นตรงเนี้ยนะพ่อเนาะ
ครับ ครับนั่นแหละ
พอออกไปป่าเนี่ย
นั่น ครับ
มันไม่ใช่นี่นี่นี่มันอาจจะมีส่วนตรงเนี้ยแหละนะพ่อเนาะถ้ามันเป็นแบบเนี้ย
ครับ ครับ
เนาะแต่คือคือผมเห็นพ่อพูดคือว่าพอมาอยู่บ้านเป็นไงพ่อนกตัวอื่นขันไม่ได้เลย
ครับ
มันมันอัดเลยอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับมันเลยแบบมีความชินตรงเนี้ยพอเอาไปทำหน้าที่จริงๆมันอาจจะคิดถึงถิ่นของมันเนาะพ่อเนาะเป็นไปได้เป็นไปได้
ครับ แม่น ๆ ๆ อาจสิแม่นท่านอาจารย์ครับ
เนาะ อู้อันนี้เป็นความรู้ใหม่ความรู้ใหม่เลยเพิ่งคิดขึ้นได้เมื่อกี้นี่พ่อ
ครับ
นะครับนี่แหละนี่แหละเห็นไหมครับมันมันมันจะเกิดอ่าความรู้แบบว่าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยก็ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นความรู้อย่างหนึ่งผมก็ลืมคิดไปเนาะบางทีมันอาจจะมีส่วนเพราะว่าน่าจะมีส่วนไหมที่ผมคิดเมื่อกี้นี่
<laughs> ครับ มีครับแม่นแท้เลยครับครับครับ
เนาะ เนาะมันอาจจะแบบว่าคุมถิ่นของตรงเนี้ย
ครับ คุมถิ่นของเจ้าของ
อ่า พอไปป่าแล้วไม่ใช่ถิ่นตัวเองอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้หรอกนิสัยนกมันจะเป็นยังไง
ครับ แม่นครับแม่นแม่น
แต่พอมาตรงเนี้ยพอนึกได้ว่ากลับมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหตัวไหนขันขึ้นไม่ได้เลย
ครับ
จัดอย่างเดียวอัดอย่างเดียว
ผมอยากอัดอย่างเดียว
เออเนี่ยแหละนี่แหละครับ
<laughs>
มันอาจจะเป็นไปได้พี่น้องครับเดี๋ยวเราค่อยแก้เราค่อยศึกษาต่อไปอีก
ครับ
นะครับผมเอาละครับคลิปแรกนะครับก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ
คลิปต่อไปก็จะไปดูนกต่อนะครับหลายคนก็ต้องเห็นละคือมาถึงที่เราจะไม่ดูนกมันก็จะกระไรอยู่นะพ่อเนาะ
<laughs> ครับครับ
ว่าจะว่าจะเป็นนกจากที่ไหนบ้างนะครับเป็นนกป่าแถวนี้เป็นนกมาจากที่อื่นจังหวัดอื่นเขตอื่น
ครับ ครับ
นะครับก็ถือว่ามาได้ดูนะครับได้ศึกษานะครับเอาละครับพี่น้องครับคลิปแรกก็ประมาณนี้ครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับสำหรับผมคลิปแรกกับคุณพ่อเอกครับผมไปก่อนครับพ่อเอกครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ